กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี คนรักพระสมเด็จทุกๆท่านนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี คนรักพระสมเด็จ อี พี ที่ ยี่สิบแปด นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รูปหน้าร้านเป็นรูปหลวงพ่อเงินนะครับ หน้าไลน์นะครับ วันนี้มีพระสมเด็จเนื้อเก่าถึงยุคมาแบ่งปันนะครับ อี พี ยี่สิบแปด นะครับ หนึ่งองค์แปดร้อยบาทนะครับ สององค์ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ สามองค์ สองพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์ที่หนึ่งกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ พี่ๆนะครับ องค์แรกนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อเก่ายุคต้นเลยนะครับ ดูเนื้อมวลสารนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดพระซุ้มกอนะครับ นี่ครับ ดูครับ เนื้อสวยเก่านะครับ นี่ครับ ดูครับ เห็นไหมครับ มีเม็ดแร่สีเขียวด้วยนะครับ แล้วก็เนื้อพระซุ้มกอเนี่ยเด่นชัดเลยนะครับ องค์นี้แตกลายงาเล็กน้อยนะครับ บางๆนะครับ เห็นไหมครับ มีเม็ดแร่สีเขียวนะครับ เป็นแร่รัตนชาตินะครับ แล้วก็เม็ดพระซุ้มกอนะครับ นะครับ รวมไปถึงเม็ดนางพญา เม็ดผงสุพรรณด้วยนะครับ อยู่ในเนื้อองค์นี้เลยนะครับ เนื้อเก่าถึงยุคนะครับ นี่ครับ ซุ้มหดตัวเป็นเกลียวนะครับ นี่ครับ องค์หนึ่งนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ นี่ครับ แข้งซ้ายนะครับ เป็นสันนะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ มุมนี้นะครับ ดูครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ องค์นี้เนื้อเก่าถึงยุคนะครับ นี่ครับ องค์แรกนะครับ เบอร์ที่หนึ่งนะครับ แปดร้อยบาทนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เป็นเนื้อมวลสารนะครับ เม็ดพระซุ้มกอนะครับ ครับ ดูครับ สวยๆเก่าๆนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ นี่หลังเก่าๆสวยๆเลยนะครับ แปดร้อยบาทนะครับ รวมส่งจัดส่งฟรีนะครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ คล้ายๆอกคุดนะครับ ดูครับ เนื้อมวลสารนะครับ นี่ครับ ดูครับ เนื้อมวลสารนะครับ เป็นก้อนนะครับ อยู่ด้านในนะครับ เนื้อตกผนึกเลยนะครับ พี่นะ เนื้อตกผนึกเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อตกผนึกมีเม็ดมวลสารนะครับ นี่แร่รัตนชาตินะครับ มีลงรักมานะครับ มีลงรักเก่ามานะครับ นี่ครับ ดูครับ เนื้อตกผนึกแคนไซส์เลยนะครับ ดูครับ เก่าๆนะครับ ซุ้มหดตัวเป็นเกลียวนะครับ ตั้งสันนะครับ ดูครับ เม็ดพระซุ้มกอครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สองนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เม็ดปูนเปลือกหอยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นเนื้อมวลสารนะครับ เนื้อมวลสารของพระสมเด็จโตนะครับ องค์ที่สองนี่สวยนะครับ องค์นี้นะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ หรือพี่ๆท่านใดต้องการบูชาพระนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นเบอร์ที่สองนะครับ โทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ หรือพี่ๆทักไลน์ได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ สามองค์ สองพัน บาทนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ สมาชิกนะครับ ราคาบ้านๆเลยนะครับสำหรับองค์ที่สามนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ วัดบางขุนพรหมนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดบางขุนพรหมลงกุนะครับ องค์นี้นะครับเห็นไหมครับ เนื้อในนี่ครับ ตกผนึกนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เนื้อในเก่าแก่งมีคราบนะครับ มีคราบเจดีย์กุนะครับพี่นะครับ มีคราบเจดีย์กุแบบนี้นะครับ นี่ องค์นี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตามซุ้มนะครับ ดูครับ นี่ขึ้นเป็นผนึกเลยนะครับ พี่นะครับ ดูครับ เห็นไหมครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ซึ่งพิมพ์เนี่ยจะเป็นพิมพ์ของวัดระฆังนะครับ นะครับ นี่ได้จัดสร้างนะครับ บรรจุไว้ที่วัดบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อมวลสารนะครับ นะครับ เป็นเนื้อมวลสารห้าอย่างของอ่าพระสมเด็จโตนะครับ องค์นี้นะครับ มีคราบกุดูง่ายชัดเจนนะครับ นะครับ นี่นะครับ ตามขอบนะครับ มีการหลุดล่อนของเนื้อมวลสารนะครับ ในการกดพิมพ์นะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ เก่านะครับ มีคราบปลา คราบกุให้เห็นเลยนะครับ นี่ องค์ที่สามนะครับ แปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาองค์ที่สี่นะครับ องค์ที่สี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่สังคตินะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ นี่ครับ องค์นี้ถือว่าเป็นพิมพ์ที่สวยงดงามมากนะครับ ด้านหลังนะครับ มีรอยปาดเป็นแบบนี้นะครับ เนื้อเก่านะครับ เนื้อเก่าถึงยุคนะครับ นี่ครับ เนื้อขึ้นผนึกเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อมวลสารนะครับ เห็นไหมครับ มีคราบความเก่าขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ดูเนื้อครับ นี่ครับ เป็นผนึกขึ้นมาเลยนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ ซุ้มลึกนะครับ ซุ้มลึกซุ้มใหญ่นะครับ วัดระฆังนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูครับ เก่าๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับดูครับ นี่ครับ ฐานล่องนะครับ ฐานล่างเนี่ยเป็นฐานล่องเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อสวยมากเลยนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ ด้านข้างนะครับ มีเนื้อมวลสารวัดระฆังนะครับ เป็นมวลสาร อันนี้เนี่ยครับ เม็ดสีส้มเนี่ยเป็นเนื้อพระซุ้มกอนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อพระซุ้มกอนะครับ สวยมากครับ องค์นี้นะครับ พี่ๆนะครับ องค์นี้หมายเลขสี่นะครับ พี่นะ หมายเลขสี่นะครับ ดูครับ เนื้อด้านหลังเนี่ยตกผนึกนะครับ มีรอยปริด้านล่างด้านข้างนะครับ จะเห็นเม็ดสีเขียวนะครับ นี่ครับ เป็นเม็ดแร่รัตนชาตินะครับ แล้วก็เม็ดด้านบนเนี่ยครับ เห็นไหมครับ โอ้โห เนื้อสวยมากครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ย มีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ เนื้อสวยมากครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สี่นะครับ ต่อมาองค์ที่ห้านะครับ องค์ที่ห้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห องค์นี้สวยมากครับพี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูครับ นะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ อกใหญ่นะครับ อกใหญ่ล่ำนะครับ เนื้อมวลสารนะครับ ดูครับ นี่ครับ เนื้อสวยนะครับ องค์นี้ครับ นี่นะครับ อกผายไหล่กว้างนะครับ นี่ครับ ดูครับ ซุ้มใหญ่นะครับ ตั้งเป็นแท่งเป็นสันเลยนะครับ มีการหดตัวนะครับ นี่ครับ มีการหดตัวนะครับ นี่ครับ ฐานด้านล่างนะครับ ฐานตรงเลยนะครับ ฐานนี้นะครับ ล่างสุดนะครับ ฐานตรงนะครับ นี่ครับ อันนี้เฉียงเฉียงหน่อยนะครับ โอ้โห องค์นี้ถือว่าสวยสมบูรณ์เลยนะครับ ซุ้ม ซุ้มคม ซุ้มกลมคมมนเลยนะครับพี่นะ องค์นี้นะครับ สำหรับองค์นี้ถือว่าฟอร์ม ฟอร์มสวย ฟอร์มประกวดเลยนะครับ แบบนี้ครับ ซุ้มเต็ม ซุ้มใหญ่นะครับ องค์พระใหญ่ล่ำนะครับ อกผายนะครับ ด้านข้างนี่ครับ โอ้โห ดูครับ มีรอยปิรอยปิ้นนะครับ ตามธรรมชาติเลยครับ ดูเนื้อครับ นี่ครับ เนื้อมีเม็ดดำเม็ดขาวแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อมวลสารนะครับ นี่ครับ โอ้โห ถือว่าเนื้อสวยมากครับ สำหรับองค์นี้ครับ มีลักด้วยนะครับ มีลักด้วยนะครับ นี่ โอ้โห สวยมากครับพี่นะครับ สำหรับองค์ที่ห้าเนี่ยสวยมากครับ ด้านบนเนี่ยครับ มีรอยปูไต่ด้วยครับ นี่ครับ อันนี้นะครับ โอ้โห สวยมากครับ นี่ครับ นี่ขยาย อันนี้ขยายให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ ขยายได้ลึกกว่านี้อีกนะครับนะขยายได้ลึกกว่านี้ครับ แต่เดี๋ยวจะ อ่า จะไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงจุดไหนอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นขยายสามนะครับ ขยายสามคือขยายสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเรามาส่องเนื้อแบบ ใกล้ๆลึกๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เป็นเม็ดมวลสารนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ขึ้นผนึกเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ดูครับ ซุ้มนะครับ ดูครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตามเนื้อพระเนี่ยครับ มีเม็ด พระซุ้มกอนะครับ ซุ้มเนี่ยครับ ขึ้นผนึกนะครับ นี่ครับ เก่าแก่งนะครับ ดูครับ นี่ครับ ดูครับ ตามเนื้อนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เห็นตามเนื้อไหมครับ โอ้โห มวลสารนะครับ มีทั้ง นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็น เม็ดเปลือกหอยนะครับ เนี่ยครับ นะครับ เนี่ย น่าจะเป็นเม็ดเปลือกหอยนะครับ เม็ดพระธาตุนะครับ เนี่ย หรือพี่ๆหลายท่านเรียกเม็ดพระธาตุนะครับ เห็นไหม เนี่ย เม็ดใสๆเนี่ยนะครับ โอ้โห นะครับ เนี่ย เม็ดเปลือกหอยนะครับ เห็นไหม ถือว่าสวยนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับ พี่นะ โอ้โห ดูครับ ถือว่าสวยเลยครับพี่องค์นี้นะครับ องค์ที่ห้านะพี่นะ นะครับ องค์ที่ห้านะ พี่ๆ อย่าพลาดเลยครับ องค์ที่ห้าสวยมากครับ อ่า ต่อมาครับ อันนี้ หนึ่งจุดแปด นะครับ ต่อมาองค์ที่หกนะครับ โอ้โห องค์นี้ครับพี่ สวยมากครับ องค์ที่หกนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ วัดระฆังเลยครับพี่ โอ้โห ดูครับ เนื้อสวยมากครับ ด้านหลังเนี่ย โห ขึ้นเป็นแบบ ผนึกขึ้นมาแบบนี้ครับ เห็นไหม เนื้อเนี่ยเห็นไหม มีเม็ดมวลสารแร่รัตนชาตินะครับ แล้วก็เม็ดปูนเปลือกหอยนะครับ นี่ครับ มวลสารสีดำนะครับ ดูครับ โอ้โห ดูเลยขึ้นเป็นผนึกเลยนะครับ พี่ เห็นไหม เนี่ยครับ โอ้โห สวยๆเลยครับพี่นะครับ ดูครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ โอ้โห สวยจริงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เก่าแบบธรรมชาตินะครับ พี่นะ นะครับ ธรรมชาติสร้างขึ้นมานะครับ ดูครับ โอ้โห ดูครับพี่นะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับ โอ้โห สวยมากครับพี่องค์นี้ครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับ สวยมากครับพี่นะครับ นี่ครับดูครับโหดูครับ เนื้อเก่าหนึกนุ่มเลยครับด้านหลังนะครับพี่นะครับ สวยมากนะครับ อ่านะครับ องค์ที่หกนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาองค์ที่เจ็ดนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ นี่ครับ องค์ที่เจ็ดนี่ครับ ดูจากทรงแล้วนะครับ เป็นพิมพ์ เป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับ เป็นพิมพ์ เจ ดี โอ้โหเนื้อสวยมากครับ ครับพิมพ์ เจ ดี องค์นี้เนื้อสวยมากเลยครับ เห็นไหมครับส่องมาเลยครับ มี แร่รัตนชาติแล้วก็เม็ดพระธาตุนะครับ พี่นะครับ นี่ครับ โอ้โหพี่ดูครับ ดูครับอันนี้เป็นพิมพ์ เจ ดี วัดระฆังนะครับ พี่นะ นะครับ คนโบราณเขาเรียกว่า ต้องมีสามพิมพ์นะครับ ที่คนเล่นพระสมเด็จเนี่ยจะต้องมีให้ครบเซตนะครับ มีพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วพิมพ์เส้นได้นะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพิมพ์ เจ ดี นะครับ นะครับ ของหนึ่งหนึ่งสร้อยนะครับ จะมีสามพิมพ์นะครับ ใหญ่ได้ดีนะครับ พี่นะครับโห ดูครับตรงนี้สวยนะครับ นะครับ ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะครับ ถ้าถูกใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์ เจ ดี ครับ ซุ้มขอบข้างเต็มเลยนะครับ ซุ้มขอบข้างเต็มนะครับ องค์นี้พระ พระหนานะครับ พระหนามวลสารเยอะนะครับ เนื้อเยอะนะครับ ดูครับ นี่ครับ โอ้โห ดูครับ นี่ ตกผนึกนะครับ ขึ้นแบบนี้เลยครับ นี่ครับ ความเก่าความแก่งนะครับ ของพระสมเด็จนะครับ ผ่านกาลเวลามานะครับ นี่ครับ โอ้โห ดูครับ สวยมากครับ สวยมากนะครับ พี่ๆ นะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ ต่อมาองค์ที่แปดนะครับ นะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่แปดนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ นะ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม มีสังคตินะครับ โอ้โห ดูเนื้อครับพี่นะ นี่ครับ เป็นเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ นี่ครับ เก่าแก่งขึ้นนะครับ นี่ครับ เนื้อสวยมากครับ ดูครับ นี่ครับ ตกผนึกขึ้นเลยนะครับ พี่นะ ผนึกขึ้นเลยนะครับ ความเก่านะครับ ซุ้มใหญ่ล่ำนะครับ นี่มีแตกลายงานะครับ ความเก่านะครับ ดูครับ ซุ้มทั้งเลยครับ โอ้โห องค์นี้นะครับ นี่ สวยครับ สวย องค์นี้สวยนะ พี่ๆดูนะครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับ สวยมากครับ องค์นี้ครับ นี่ครับ ดูครับ องค์นี้เป็นองค์ที่เจ็ดนะครับ เนื้อสวยทุกองค์นะครับ พี่นะ วันนี้นะครับ พี่ นะครับ สามองค์สองพันบาทนะครับ พี่นะ นะครับ ต่อมาองค์นี้ครับเป็นองค์ที่เก้านะครับพี่นะองค์ที่เก้านะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับองค์นี้นะครับโอ้โหสวยมากครับ สวยมากครับพี่องค์นี้ครับ นี่ครับพิมพ์ เจ ดี นะครับ นี่ครับดูครับ ซุ้มมีหดตัวเป็นเกลียวนะครับ มี ความเก่าให้เห็นที่เนื้อเลยนะครับโอ้โหองค์นี้ครับ นี่ครับเนื้อมวลสารครับพี่นะครับ สวยครับองค์นี้สวยครับพี่นะครับสวย นะครับด้านข้างปิปริ้นนะครับ ตามกาลเวลา นะครับตามกาลเวลานะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับมีรอยปาดนะครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับเนื้อมวลสารครับเม็ดพระซุ้มกอนะครับ มีความเก่านะครับธรรมชาติเลยนะครับ องค์ที่เก้านะครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาองค์ที่สิบนะครับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ โอ้โหองค์นี้นะครับดูครับสวยมากครับ องค์ที่สิบนะครับ นี่ครับ เห็นเนื้อเลยครับพี่นะดูครับมีเม็ดพระซุ้มกอนะครับ อกใหญ่ล่ำนะครับ ไหล่กว้างนะครับ สวยนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับซุ้มหักตามมุมนะครับเห็นไหม นี่ครับองค์นี้ครับโอ้โหดูครับ นี่ครับดูครับ สวยครับองค์นี้ครับสวยครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับมวลสารครับ นี่ครับเป็นเม็ดพระซุ้มกอนะครับเนื้อซุ้มกอนะครับ สวยมากครับพี่องค์นี้ครับนี่มีรอย ปูไต่รอยหนอนด้นนะครับ นี่ครับสวยงามครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับองค์ที่สิบนะครับ แปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับมีความเก่าเลยครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ โอ้โหองค์นี้ครับเนื้ออยู่ที่เศียรเลยนะครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับดูครับ เป็นเอกลักษณ์อีกหนึ่งองค์เลยนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับเนื้อมวลสารก้อนใหญ่นะครับอยู่ด้านล่างเนี่ยครับ นี่ครับโอ้โหองค์นี้นะครับ ดูครับซุ้มใหญ่ล่ำนะครับ นะครับซุ้มใหญ่ล่ำนะครับโค้งเป็นธรรมชาตินะครับซุ้มนะครับ นี่ด้านข้างมีรอยปีรอยปิ้นนะครับ ตามกาลเวลานะครับนี่ครับดูเนื้อครับโอ้โหดูเนื้อครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยมากครับพี่องค์ที่ สิบเอ็ดนะครับต่อมาองค์ที่สิบสองนะครับองค์ที่สิบสองเป็น พระสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ฐานแซมนะครับ หูเขาเรียกว่าหูปะบ่านะครับหูปะบ่านะครับ เป็นเนื้อดำนะครับเนื้อดำแปลกดีนะครับ เนื้อดำแล้วมวลสารเนี่ยขึ้นผนึกนะครับดูครับมวลสาร มวลสารวัดระฆังเลยนะครับนี่ มีหูด้วยนะครับหูปะบ่าเลยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ เนื้อมวลสารครับหูดูครับ นะครับสวยมากครับองค์นี้นะครับ นะครับเป็นเนื้อดำนะครับ นี่ครับดูครับมวลสารครับ นี่ครับองค์นี้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าถูกใจโทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับพิมพ์ใหญ่เนื้อดำนะครับ องค์ที่สิบ สองนะครับ ต่อมาองค์ที่สิบสามนะครับ เนี่ยองค์นี้องค์ที่สิบสามนะครับโอ้โหเนื้อดีมากเลยครับ นี่ครับดูครับ องค์ที่สิบสามนะครับองค์นี้ครับดูครับเนื้อมวลสารครับ มีเม็ดปูนเปลือกหอยนะครับนี่ครับ เม็ดเนื้อซุ้มกอนะครับแล้วก็นี่ครับ พวกปืนเปลือกหอยนะครับขึ้นผนึกแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับโหเนื้อสุดยอดเลยพี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับดูครับโหดูเนื้อครับพี่ นี่ครับมีเนื้อช้ำเนื้อเน่าด้วยครับ นี่ครับเม็ดสีเขียวนะครับดูครับ สวยมากเลยครับ นี่ครับ สวยนะครับ สวยนะครับส่องมานี่ครับสวยเลยครับ ขึ้นกล้องเลยนะครับพี่นะองค์ที่สิบสามนะครับ ต่อมาองค์ที่สิบสี่นะครับ องค์ที่สิบสี่เนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะครับบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ ลงกุนะครับบางขุนพรหมลงกุนะครับ นี่ครับเนื้อสวยมากครับดูครับนี่มีเนื้อ เนื้อพระซุ้มกอนะครับมีคราบกุนะครับ นี่ครับพระสมเด็จ วัดบางขุนพรหมเนี่ยเป็นการจัดสร้างในยุคปลายแล้วนะครับนะครับ เห็นไหมครับจะมีคราบไขขึ้นนะครับพระลงกุนะครับ ยุคปลายนะครับมวลสารก็จะน้อยนะครับดูครับ เห็นไหมครับ เนื้อนะครับคราบกุครับเนี่ยจะเหมือนฟองเต้าหู้เลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ส้มๆนะครับเม็ดเล็กๆนะครับขึ้นนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับคือคราบกุของเนื้อของบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับ นี่ครับแบบนี้นะครับองค์นี้นะครับเป็นบางขุนพรหมองค์ที่สิบสี่นะครับ ต่อมาองค์ที่สิบห้านะครับ นี่ครับองค์นี้นะครับโอ้โหพิมพ์ใหญ่ล่ำเลยครับพี่ นะครับดูครับ สวยมากครับองค์นี้ครับ นี่ครับ เส้นสังคติขึ้นตั้งเป็นแท่งเป็นสันนะครับ เนื้อขึ้นผนึกนะครับ สีออกอมเหลืองนะครับแข้งซ้ายนะครับ เห็นเป็นมุมเป็นสันชัดเจนเลยนะครับ โอ้โหองค์นี้สวยนะครับ องค์ที่สิบห้านะครับสวยมากครับ องค์นี้นะครับประกวดได้เลยนะครับพี่นะโหดูครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับดูเนื้อครับ เนื้อเน่าเนื้อสวยชัดเจนครับพี่นะครับ มีลักเก่าๆอยู่ด้วยนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับ โอ้ยสวยนะครับสวยมากครับนี่ ด้านหลังเรียบๆนะครับมีรอย นี่ครับมีรอยหนอนด้นปูไต่นะครับ โอ้โหดูครับสวยมากครับองค์นี้นะครับองค์ที่สิบห้านะครับอ่ะ สามองค์สองพันนะครับหนึ่งองค์แปดร้อยสององค์พันห้าสามองค์สองพันนะครับ นะครับพี่ๆชอบองค์ไหนพี่ๆทักหรือโทรไลน์เข้ามาหา นะครับได้ได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับสายด่วนสายตรงนะครับโทรได้เลยนะครับ หรือติดต่อทางไลน์นะครับศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สามนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์นะครับโทรไม่ได้นะครับ แอดไลน์แบบนี้นะครับแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับพี่ๆท่านใดสะดวกแบบไหนนะครับ ติดต่อทางช่องทางนั้นเลยนะครับถ้าเกิดสายด่วนสายตรงโทรเบอร์ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้าครับพี่นะสะดวกกว่านะครับโทรได้เลยครับตอนนี้นะครับ ฝาก เอฟ ซี นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามรับชมในครั้งต่อไปนะครับ นะจะมีพระสมเด็จเก่าๆนะครับพระบ้านยอดนิยมนะครับมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี เวลาเดิมนะครับวันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ